สวัสดีครับพี่ๆน้องพบพ้อกับเขยห้วยเม็กอีกแล้วพี่น้อง มื่อนี้ สิไปใส่กุ้งคือเก่า หลังจากที่ผลประกอบการเมื่อเช้านี่ โอ้ได้พ่อหมกพ่อก้อยอยู่ครับ มื่อนี้ ก็เลยสิมาเฮ็ดขั้นตอนให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งกันจะๆนี่คือมุ้งของเฮาที่สั่งมา เอา นี่ครับ กับบางที ข้างในก็จะเป็นถุง เหยื่อพี่น้องถุงเหยื่อ เอางับไว้แล้วเอาถุงเหยื่อออกมาพี่น้อง อันนี้ก็ตากแดดไว้แล้วละ ขั้นตอนแรกใส่เหยื่อนะครับ เหยื่อถุงอันนี้สำหรับใส่เหยื่อพี่น้อง เหยื่อเก่า โอ้โยนทิม นี่ครับเหยื่อเขยเม็กหมักไว้แล้ว สูตรของเขยเม็ก ก็คือเหยื่อเหลือจากการไปตกปลาที่เขื่อนลำปาวมา แล้วเขยเอามาหมักกับลำพี่น้อง เนี่ย ก็จะมีกลิ่นหอมกลิ่นฉุนนี่ครับ เหยื่อ จากตกปลานั่นแหละที่เหลือก็เลยเอามาใส่กุ้งนี่ครับ ปั้นแบบนี้พี่น้อง ปั้นเป็นก้อน ครับ บางคนเขาจะสูตรไผ่สูตรเรา ใส่หอดปลาดงปลาแดกใส่นู่นใส่นี่ บ่เฮ็ดให้มันยุ่งยากพี่น้อง เขาคือเขา นี่ครับมัดนี่ หลังจากนั้น เอาไปผูกข้างในครับนี่สอดมือเข้าไป นี่ ผูกให้ ลอยอยู่แบบนี้หลังจากนั้น มัดครับมัดข้างล่างไว้ เนี่ย มันจะมีถุงอยู่ถุงนี่สำหรับเปิดปิดเวลาเอากุ้งออก นี่มาทบมวยไว้พี่น้อง นี่แบบนี้ครับ หลังจากนั้นไปย้อนลงน้ำเลย เขาจะใส่ไม้ผูกหรือว่าใส่เชือกมัดโยนลงน้ำก็แล้วแต่มักครับนี่แล้วละหลังหนึ่ง เดี๋ยว หลังที่สองก็เฮ็ดด้วยกันครับหลังจากนั้นสิพาไปบ้าง นี่ครับเขยเม็กก็ใส่สูตรเก่าสูตรเดิมนี่ละ ใส่ไม้พี่น้อง ผูกใส่ไม้นี่ละ เสร็จแล้วหนึ่งหลัง ของมัน โอ้ ฟ้าฮ้องบึ้มๆ เลยพี่น้อง เหมือนฝนกำลังจะตกมา เรียบร้อยแล้วครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ ลาไปแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ